คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางของเซียนกระทุ่มแบนเด้อครับผมกับนี่พี่น้อง FC หลายท่านรอคอยเลขของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนอยู่ครับผม อาจารย์กะเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะครับผม สำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาเลขอาจารย์กะ วิ่งบน0นะพี่น้องเนาะวิ่งล่าง 1 กับ 9 ครับผมครับอาจารย์ก็จับเลขล่างให้92ครับผม ครับ สำหรับเลขบนกับ เกือบ 3 ตัวแตกให้กันนะพี่น้องเนาะครับ037ครับผม แต่ว่าเลขในตารางอาจารย์เนี่ยมีทั้งบนทั้งล่างครับผม เข่าทั้งบนทั้งล่างแอดมินก็มาเชียร์กับย้ำให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังตลอดเด้อครับผมว่าเลขอาจารย์นี่ระวังเลขวิ่งของอาจารย์ดีๆครับผมเข้ามาต่อเนื่องครับผม ครับ สำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับ อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนเลขวิ่งบนล่างครับผม แล้วก็ ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมที่ให้แนวทางมากับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังแนวทางเลขของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนกันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผม
สวัสดีมาเชียร์แล้วก็ก้าวเชียร์ครับผม
ครับผม
เป็นไงเนาะ
ครับ
วันที่ผ่านมา
<laughs> โอ้อาจารย์สุดยอดอีกแล้วครับผมสำหรับเลขของอาจารย์
โอ้
ครับ
ครับผม
วิ่งบน0วิ่งล่าง9ครับผมจับคู่ 92โอ้เขา
ครับผม เต็มมากตัวเน้นนะครับผม
ครับผม ครับผม อาจารย์กับ หน่วยว่างหันกับคือสีได้หลายเนาะครับผม
โอ้
<laughs> เขาเต็มเต็ม
จัดหนักอยู่ครับผม
ครับ เพราะอาจารย์กับสายวิ่งอยู่แล้วเด้อครับผม
ครับผมสายวิ่งแล้วก็ ตัวนั้นเน้นนะหนักเลยครับผม
แม่ขีดเส้นใต้92เลย
ครับ
เต็มเต็ม
ตัวเน้นเลย
ครับ กินข้าวแรงไปครับอาจารย์ <laughs> ครับ
กินแล้วครับผมกินกับปลาครับมันมาเชี่ย
ครับ อันนี้ผมก็จะมาตลาดครับ <laughs> เลย
ครับผม
ยันอาจารย์ รบกวนเวลาพักผ่อนอาจารย์ก็เลย โทรมาก่อนครับผม
ครับผมบ่เป็นหยังมาเชี่ยอาจารย์ก็ผ่าได้ครับผมผ่ามาเชี่ย เลขอะซึ่งก็อาจารย์ก็
นี่ ครับ
มาหอก็มาตะบ้านมาหอดปุ๊บ
อ๋อครับผม
เมื่อตะมือบุรัตะมือเลขออกมือ เลขออกอะเมื่อ5-6
ครับ
ทุ่ม
กลับบ้านตีครับผม
ครับผมลงไปซ่องเบิ่ง ผู้เฒ่าอยู่บ้านครับมาเชียร์
ครับ
กำลังดำหน้าไว้นั่น
เพิ่นบ่มีแห้งบ่ครับเรื่องนี้อาจารย์
แต่มาฮอด นี่ครับผมไอ้ลงไปซ่องเบิ่งคนไอ้ดำหน้าครับผม
อ๋อครับผม
ดำหน้า
ครับ
ได้ลงไปซ่องเบิ่ง
สำหรับแนวทางงวดวันที่1 กรกฎาคมกันมาตามต่อได้อครับอาจารย์สำหรับ
ครับผม
เลขในตารางเลขวิ่งครับผมเลขจับคู่ครับ
เลขวิ่งครับ เต็มเนาะครับผมเนาะ
ครับ
เลขล่างอาจารย์กันเน้น92เนาะ
ครับ เต็มเต็มเลยครับผม พี่น้อง FC ก็รอคอยครับ มาตามตัวขอโชคขอลาภนำอาจารย์ให้เก้าครับผม
ครับผม อาจารย์ก็ภาวนาให้ผลนี้ออก901กับ037เนาะ พวกคือใต้กันมาให้อีก207 เนาะ
<laughs> 207 ครับผม
ครับผม
โอ้ยอาจารย์
เมื่อกี้ถามว่าอาจารย์จับให้ผมอาจารย์ก็จับให้
เสียดาย
FC จับเอาครับผม FC
07
ถ้ามันจับได้ก็07เต็มเต็มกันเนาะ
ครับ จังไรกับศูนย์มาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็มาให้แนวทางคือเขาครับผม
ครับผม เลขในตารางเนาะอาจารย์ครับผม
ครับผมเลขตารางวันนี้ก็ อาจารย์คัดออกมาแล้วก็ จะให้มาสี่คู่คือเขาครับผม
ครับ
อาจารย์ก็ตัด ตัวเลขในหลักมันบ่มี2บ่มี8บ่มี5แต่ว่า8ติดมาอีกครับผมไม่ แต่ในตาราง8ติดมาครับ
ครับผม เอาอาจารย์
เลขครับผม
เลขในตารางได้ป่ะนี่
ครับผม มี9ครับผม
9
มี8
8
มี6
6
มี4
4
7
7
1
1
0
0
แล้วก็3ครับผม
3ครับผม บ่มี2บ่มี5
บ่มี8ครับผมแต่ว่า8ติดมากครับผม
ครับ
ว่าเลขในตารางเลขครับ
วิ่งบน
แต่ว่า ครับผม วิ่งบน เด่นหนึ่งครับผม
วิ่งบนหนึ่งครับพี่น้องครับผม
เด่นหนึ่งครับผม
ครับ
แล้วก็จับเลขลักให้ตารางมาให้สี่หางนี่เราครับผม
ครับผมสี่ตัวเนาะครับผม
ครับผม มี8มี9มี0มี1
8 9 0 1ครับผม
ครับผม นี่ครับ FC จับเลขเด่นใส่เลขหลักหรือจับเลขเด่นใส่ในเลขตารางหรือจับอยู่ในตารางครับผม
ครับ แต่ว่ามันชนหนึ่งเนาะอาจารย์
แล้วผมช่วงหนึ่งครับผม
ครับ
เลขล่างนี่ก็ชนกันเนี่ยครับมาเจ้า
โอ้ดีเลยอาจารย์
ชนต้องหันกับ91ก็ชนกันบัดนี้91มากก็ใส่92
ครับ ต่อมาก็เป็นเหล็ก3ตัวด้วยครับบาทนี้
ครับผม สามตะบนครับผม
ครับผม
918
918
901
901
804
804
168
168
ครับคือสามตะบนอาจารย์จะจับให้สี่หางนี้เราครับ
ครับผม
จับคู่สองตะบน
สองตัวนะครับผม
18
18ดังคักแล้ว <laughs>
ดังอยู่01
01
04
04
68
68ตามมาติดๆครับผม
ล่องไว้17ครับผม
ล่อง17ครับผม
อาจารย์ว่าที่ให้ล่องไว้97กันมัน เลข97มันเรื่องเหตุอาจารย์ให้17ครับผม
ครับผม
ล่องไว้17
ครับ ตัวเน้นนะครับผมบัดนี้
แล้วอาจารย์ให้เบิร์ตอาจารย์ที่เน้นหน่อยครับผม
อ๋อครับผม วิ่งล่าง
วิ่งล่าง6และ4
6และ4ต้องมีให้เห็นในล่างครับผม
ครับผม เพราะว่า ในหลัก6นี่ก็ มี6 4ในหลัก4นี่มี4 6เลขชนกันนะครับผม
อ๋อครับผม
อาจารย์เลยที่จับให้อยู่6 4 4 6นี่อาจารย์ที่จับให้ไปอยู่ในหลัก4ครับผม
ครับผม
จับคู่6ครับผม
ครับ
6 1
61
6 7
67
6 5
65
ล่องอะไรวะครับไม่ใช่ล่องหรือ6 9
ลอง69ครับผม
จับคู่4
ครับผม
คือเป็นเลขชนกันคือ6 4 4 6ครับ
64
จับคู่4 4 6
46
4 7
47
4 8
48
ลองไว้4 5ครับผม
ลอง45ครับผมเลขล่าง ครับ มาตัวเน้นได้บาทนี้อาจารย์ ครับ
เน้นให้4ครับผมหลัก4
ครับผม
4 6และ4 8
46และ48
6ครับผม
ครับ
ให้61และ65
1และ65ครับ
คือเน้นๆคือเน้นๆ2ตัวล่างครับผม
ครับ
RFC ก็มักตัวนี้อาจารย์จับให้ก็ มักอยู่ในเอกสารครับผม
ครับผม
เพราะว่าเลขทั้งเบิดนี่6นี่มี6ตัว4มี6ตัวอาจารย์คัดออกมาให้
ครับผม เหลืออยู่4หาง
ครับผมเดียวอยู่4
ครับ ส่วน3ตัวบนนะครับป่านนี้
3ตัวบน เน้นให้918
918
61 168
168
ครับผม ก็เน้นในสองหาง ตัวร่องนี่เน้นไว้ไอ้ร่องไว้901กับ804ครับ
ครับ ครับผม
สองตัวบนครับผม
2ตัวบนเด้อครับพี่น้องบานนี้
เน้นให้18และ68ครับ
18และ68ครับ
ร่องไว้01และ04
ครับผม
RFC บ่มักกันตัวนี้อาจารย์นี่ให้มักตัวร่องนะตัดครับผม
ครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับเลขอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้อง โดยเฉพาะเลขวิ่งเข่าต่อเนื่องกันหลายงวดแล้วเนาะอาจารย์เนาะครับ
ครับผม มาหลายๆงวดก็มาแต่แรกๆ
<laughs> ครับ วิ่งบน0เอาวิ่งบน1นะครับผมงวดนี้
ครับผม
ครับ วิ่งล่าง6 กับ4
RFC ครับผม FC บ่มักตัวนี้ก็ตัดเป็นตัวรองครับผม
ครับ ว่างหันอาจารย์กับจับเข่า92ตรงๆเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
1กับ 9ครับ
ตัวนี้ให้ อาจารย์ก็มาเน้นให้โค้งสุดท้ายอีก
เดี๋ยว สุดท้ายครับผม
207เนาะ
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวมาย้ำอีกเนาะอาจารย์เนาะครับผม
โค้งสุดท้ายอาจารย์จับเลขโค้งสุดท้ายมาให้ใส่ให้ดีแล้วครับผม
ครับ อาจารย์ตัด2 ตัวให้ได้เด้อครับผม
คือ
<laughs> โค้งสุดท้าย
ครับผม
<laughs> งวดว่างหัน207เนี่ย <laughs> ได้
อาจารย์ก็ตัด8ออกไปเนาะตัด8ออกไปตัด 8เข้ามา
ครับ
คือพอตอนกระตัดหนึ่งออกไปพัดหนึ่งเข้ามา
ครับ เอา สำหรับ มื้อนี้แอดมินกับมาเชียร์กับอาจสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผมที่ให้แนวทางมา ครับเก่ามาเชียร์ครับผม
ครับผมก็
ครับ
ไว้ก่อนให้ FC ในวันนี้มีโชคมีลาภสู่3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างครับผมแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ขอให้เลข ที่วันนี้ เอา3ตัวแตกนะครับผม
สาธุอาจารย์ครับผม
ขอให้
ครับ
มาเคลียร์แล้วก็น้ำเคลียร์เฮงๆปังครับผม
ครับเช่นกันเด้อครับ
เรื่องเหล็กกองท่องได้มากครับผม
ครับอาจารย์ขอบพระคุณครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอาครับพี่น้องครับผมกับตามสถิติเนาะพี่น้องเนาะเลขของอาจารย์กับเลขวิ่งเขาดีครับผมงวดว่างหันเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็จับคู่ให้92ครับผมโค้งท้ายอาจารย์ก็ยังมาอาจให้3ตัวอีก207ครับพี่น้องเนาะครับก็ถือว่าเลขของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนนี่น่าติดตามหรือว่าน่าวิเคราะห์เป็นนับกันได้ครับผมว่างวดนี้อาจารย์ให้ มาแบบนี้ครับผมก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภครับผมแอดมินก็มาแชร์กับตามให้พี่ให้น้องแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่1กรกฎาคม65สุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ